แหม พอบอกว่าหนึ่งสองคุณจะโยกไปข้างหน้าสองต้องตัว
ตรง
สามก็หย่อนแหม อย่างนี้มันก็ง่ายดิมันก็ไม่ได้เกรงขาถูกไหม เรา
ศอกข้อเข่าเสื่อมใช่ไหม เอวด้วย
อันนี้มีดีเหตุกับก้มมีสองอย่างเนาะ จำได้ไหมครับเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ ได้เนาะหนึ่ง สอง สาม
สาม
โอเคเนาะ15 ครั้ง Are you okay
โอเค
ไปหนึ่งหนึ่งลุกเลยหนึ่งย่อสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่ง สองสามสามหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามห้า หนึ่ง สองสามหก หนึ่ง สอง สองให้ย่อเนี่ยเริ่มใหม่รับผิดชอบด้วยกันเริ่มใหม่ แหมมีการตี คนอื่นเขาย่อไป บอกกล้องวงจรปิดมันส่องมาอยู่ เหมือนตอนแรกๆก็ย่อพอตอนหลังไปเขาก็เริ่มไม่ต้องกล้องแล้ว อันนี้เขามองเห็นหมดทุกคน ถ้ามีผิดหนึ่งคนรับผิดชอบร่วมกัน Are you okay?
Yes.
ถ้าผิดหนึ่งคนเริ่มใหม่อีกเอาตรงนี้มันจะตายตรงนี้แหละ ยังไม่ต้องไปท่ายืนแขนขาเอาตรงนี้มันง่ายๆแค่ลุกได้มันทำไม่ได้เลย โอเค
Yes.
1 ถึง 15ห้ามผิดถ้าผิดหนึ่งคนเริ่มต้นหนึ่งกันใหม่ อย่า
ตั้งใจ
มีสติ หนึ่งคือลุกเลยสองคือย่อ
ย่อแล้วก็ค่อยนั่ง
สามก็นั่ง
นั่ง
เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วเมื่อกี้เขาทำไง
เขาไม่ได้ย่อ
สองก็ยืนตรงๆไง สองเขาไม่ย่อไง
อย่าห่วงเพื่อนนะตั้งใจหน่อย
เห็นไหมเพื่อนก็ถามว่า ทำยังไงเขาจะไปทำอีกถูกต้องแล้ว
เราทำให้ดูหน่อย
หนึ่งสอง มีการมองแล้วสอง
นั่งเลย
เหนื่อยแล้วไง
นั่งเลย
พอขึ้น7 8 9คุณเหนื่อยแล้วกูขาไม่ไปแล้ว
นั่งเลย
บังเอิญว่าสายตาเรามันไว
ผู้อาจารย์ก็ผ่านบ้างวะพอเข่ามันไม่ดี
เฮ้ย15 คนอ่ะมันต้องใจดวงเดียวอันนี้มีแค่นี้เองมันไม่ได้40 คน40 คนอาจจะหลีตามตอนนี้มันแค่10 คนยังไงก็มองเห็นเข้าใจไหม เราต้องเป็นคน alert ตลอดเวลา
เอาไหม
แอบอาจารย์หน่อยอย่ามาตรงหน้าอาจารย์อาจารย์ก็เห็น
ตอนนั้นมันมาได้ตรงนี้เลยเข้าใจไหมแล้วเราก็จะมองอย่างนี้เลย Are you ready?
โอเค
Yes.
หนึ่งขึ้นเลยนะ
จ้า
เดี๋ยว พูดไปพูดมาลืมอีก ทบทวนนะหนึ่ง
หนึ่ง
ทบทวนก่อนสอง
สอง
สาม
สาม
หนึ่ง เดี๋ยว นี่คือนับไงเดี๋ยวหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สาม
หนึ่ง หนึ่ง
สอง สาม
สอง
สอง
ซีกซ้ายซีกขวาไม่สำคัญกัน นะเข้าใจไหมก็คือว่าหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองคนหลอกดาวก็หลอก